จบเทศท่านก็บรรลุโสดาปัตติผลเลยค่ะ เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นไม่ต้องไปอบายภูมิอีก
โอ้โห จบสวยงามให้กำลังใจมากครับเรื่องนี้ บทเรียนลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันหน่อยดีไหมครับ
ดีค่ะ อย่างแรกเลยที่ชัดมากคืออำนาจของกามคุณค่ะ
ครับผม
ความหลงในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสทางเพศเนี่ย มันแรงมากจริง ๆ ขนาดดาบสเก่งๆ ไม่เคยเจอมาก่อน พอเจอแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่มีสติไม่มีปัญญาก็ยังต้านไม่ไหวเลยค่ะ
จริงครับ เตือนใจเลยว่าอย่าประมาท แล้วก็โยงไปถึงความสำคัญของการสำรวมอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้หลงไปกับสิ่งเร้า อิสิสิงโคพลาดเพราะไม่รู้โลกภายนอกก็ส่วนหนึ่ง แต่หลักๆคือขาดสติขาดปัญญาตอนเจอของใหม่
ครับผม
อีกอย่างคือชาดกเปรียบเลยว่า ความงามอาจเป็นกับดัก
อืม
นาลินิกาสวยมาก แต่ในแง่ทำลายธรรมะ ก็เหมือนนางยักษ์จำแลงกายมา มันสอนให้เราระวังว่าของสวยๆ งามๆในโลก ถ้าเรามองแบบประมาทไม่มีปัญญา มันก็เป็นกับดักพาเราไปสู่ความทุกข์ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่สวยงามทางกาย แต่รวมถึงสิ่งยั่วยวนอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนที่ว่าราคะเหมือนไฟ เผาคุณความดี ต้องใช้สติปัญญาเป็นเกราะป้องกัน
ครับผม สรุปคือ อย่าประมาทในกิเลส โดยเฉพาะกามที่มาในรูปสวยงาม ต้องมีสติรู้ทันอารมณ์ เจริญปัญญา มองให้ทะลุเปลือกนอก
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นบทเรียนที่ยังใช้ได้เสมอเลยนะครับเนี่ย เอาละครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ น่าสนใจค่ะว่าอะไรหรือคะ
สิ่งยั่วยวน ในโซเชียล ในโฆษณา ในวิถีชีวิตต่างๆ เนี่ย เราจะเอาบทเรียนจากเรื่องอีสิสิงโคมาปรับใช้ยังไง ในการฝึกสำรวมอินทรีย์ของเราเอง แล้วก็พัฒนาปัญญาให้มองเห็นกับดัก หรือนางยักษ์จำแลงที่ซ่อนอยู่ในสิ่งสวยงามรอบตัวเราได้ยังไง เพื่อไม่ให้เราพลาดท่าหลงไปเหมือนดาวบทในเรื่องนี้นะครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ชวนคิดและโยงธรรมะเข้ากับชีวิตจริงมากๆ ทำให้ต้องกลับมามองตัวเองเลยนะคะ ว่าเรากำลังหลงนางยักษ์จำแลงแบบไหนอยู่หรือเปล่า
ครับผม ก็หวังว่าการคุยของเราวันนี้จะให้แง่คิดที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ